Take me out into the water as the full moon rises. Don't wake me up, don't wake me up. And open up my eyes. 'Cause I'm dreaming of us, head in a cloud, lay in your arms tonight. Dreaming of us, head in a cloud.
อ่า สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่องซีชาไลฟ์สไตล์มอครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำถังน้ำหยดครับผม เราไปดูอุปกรณ์ก่อนครับนะฮะอย่างแรกก็ต้องมีนะฮะนี่เลยถังนะฮะ ถังนะอันนี้ก็เก่าหน่อยนึงไม่เป็นไรฮะเราก็ ไม่ต้องการความสวยงามอะไรมากมายนะฮะแค่เอามา ให้มันใส่น้ำได้นะฮะ ต่อไปครับ ตัวเจาะถังฮะอันนี้นะฮะ ก็เอาไว้ เจาะให้เป็นรูนะครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับ สายออกซิเจนนะครับอันนี้ก็เหลือใช้นะครับไม่ได้ ซื้อใหม่นะฮะเพราะเรา เลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับเลี้ยงปลาอยู่แล้วเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะฮะอ่าเราก็ ใช้สายออกซิเจนนะฮะความยาวก็แล้วแต่นะฮะว่าเราจะไป หยดไกลหยดใกล้แค่ไหนนะครับต่อไป ก็เป็นนี่ฮะ ตัวหยด มันเป็นตัวปรับแรงดันออกซิเจนฮะปรับแรงลมอ่ะมันก็ปรับแรงดันลมได้นะฮะ ตัวละห้าบาทนะครับไปซื้อตามร้าน ปลาอุปกรณ์เลี้ยงปลาอะไรเงี้ยปลาคาร์ฟปลาทองเงี้ยมีขายนะฮะอันนี้ ก็ตามจำนวนที่เราใช้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี่ ซิลิโคนเอาไว้อุดนะฮะกันรั่วซึมนิดนึงนะฮะ ก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับต่อไปเราไปลงมือทำกันเลยครับ โอเคครับนะฮะมา เริ่มต้นทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ เจาะรูถังกันครับ เราก็เจาะให้มัน อยู่ด้านใต้นะฮะ ด้านใต้อย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ย เนี่ยเราจะคว่ำลงอย่างเงี้ยฮะ มันจะเห็นนะคว่ำลงแบบนี้ แล้วก็เจาะใต้มันนะครับ ผมก็จะเจาะ ประมาณตรงนี้ นี่ตรงนี้นะเห็นนะ เจาะเลยครับ ปึ๊บนี่ เจาะครับ เรียบร้อย นะฮะ ได้รูประมาณนี้ เห็นไหม นี่รู นี่ นี่ฮะรูประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ เอาเนี่ยฮะตัวเนี้ย ตัวออกเนี่ย นะฮะ เราซื้อมานะครับ เราซื้อนี่มาเนี่ย มันจะถอดได้นะฮะเนี่ย มันจะถอดได้ เนี่ยจะเป็นอย่างงี้ถอดได้ เห็นไหมจะเป็นสองชิ้น เราถอดตัวนี้ออกมาฮะตัวนี้ออกมา ยัดเข้าไปในรูนะฮะ ยัดเข้าไปในสายก่อนนะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ นะได้สายนะฮะแล้วก็ตัวเสียบรู จากนั้นนะฮะเราก็ ยัดนะฮะตัวนี้ เข้าไปในรูครับ เข้าไปในรูเลยครับ น่าจะเห็นกันเนาะ อ่าไม่ได้นะฮะ เราก็คว้านรูเพิ่มหน่อยหนึ่ง ระวังมือกันด้วยนะฮะ นี่ฮะขวานปุ๊บ เราก็ยองเราก็ยองไม่ใช่ยองเราก็ลองเสียบดู ยัดมันเข้าไป นั่น เห็นไหมได้ละ นี่ ถังถังมันเก่านะฮะ อ้าวไปไหนแล้ว เด้งกระดอน อ่า อ่า ตัวนั้นหายไปไหนแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเยอะฮะหลายตัว ใช้สีเขียวก็ได้ ไม่ออก อืม นี่ ยัดเข้าไปนะ ฟึบ นี่ น่า เป็นแบบนี้ นะครับเห็นไหม แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาซิลิโคนนะครับ สายไม้ พันกันยุ่งเหยิง อ่า เสร็จแล้วนะฮะไอ้ไอ้ปลายสาย อีกด้านหนึ่งเราก็ต่อไอ้หัวปรับ หัวปรับแรงลมนะฮะ เนี่ยมันสามารถที่จะหมุน ปรับแรงลมได้นะครับ อีกปลายหนึ่งเราก็ต่อเนี่ยนะฮะอย่างนี้นะฮะ เอาไว้ปรับ แรงหยดของน้ำนะครับเนาะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ถึงขั้นตอนการอุดรูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีน้ำซึมออกมานะฮะ เราก็ใช้ซิลิโคนครับ นี่ซิลิโคน นะฮะ ถุงอยู่ไหนเนาะ อาจจะ ป้องกันกันหน่อยนะครับแป๊บนึงนะฮะ ต่อไปก็เป็นการทาซิลิโคนนะครับแล้วก็ ทาไปรอบๆนี้ฮะบีบหน่อยเดียวน่าจะพอนะครับ ซิลิโคนแห้งเนาะ อุ๊บ แห้งนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับไปตัดซิลิโคนก่อนครับอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ ป้ายซิลิโคนครับ นิดเดียว เนี่ยแค่ออกมาแค่นี้ก็ พอละ นี่ ที่เหลือก็เช็ดฮะ แถวนี้ใบไม้เยอะนะครับ ใบไม้มาเช็ด อุดมัน เปื้อนมือ เดี๋ยวก็เก็บ เสร็จแล้วก็เอา ใบไม้ครับ ปาดมันหน่อย อุดมัน เนี่ย ฮะไม่ต้องสวยงามครับ นี่ อ่า แค่นี้ครับ แล้วก็ รอให้แห้งครับ เนาะ รอให้แห้งครับโอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเสร็จแล้วมันจะหยดยังไงนะครับอ่ะ โอเคครับ ก็ผ่านไปฮะหนึ่งวันนะครับสำหรับ การทำถังน้ำหยดนะฮะ อันนี้ก็เป็น นี่ซิลิโคนนะฮะตอนนี้แห้งแล้ว แห้งแบบดีเลยนะครับ ต่อไปนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็ เติมน้ำเลยครับ นะเติมน้ำนะครับใส่ถังให้เต็ม โอเคครับไปเติมน้ำกันครับ ตอนนี้เราก็นะฮะเติมน้ำเต็มถังแล้วนะครับ ก็มี หยดนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ หยดนิดหน่อย เพราะว่า ยังไงก็เป็นถังน้ำหยดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่ามันจะหยดแบบไหนนะครับ สำหรับการปรับน้ำนะฮะแล้วก็หมุนตรงนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ครับมันก็จะหยด นะฮะ จะหยดมากหยดน้อยไงก็ แล้วแต่เรานะครับเราก็ตั้งได้ นี่ หยด หยด นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมก็หยดหยดนะฮะ ทีนี้เราก็ไปเซตนะครับว่าเราจะเอาหยดตรงไหนนะครับ โอเคฮะ คือตอนนี้ผมจะให้มันหยดตรงนี้นะครับ ผมก็ไปหาเหล็กหลักนี่มาเสียบ เนาะ แล้วก็เอา นี่มาพาด หยดตรงนี้เลย นะฮะ เสร็จแล้วก็เอา cable tie นะครับรัดไว้หน่อย รัดไปหลวมๆ นี่ นะ ให้มันอยู่กับหลักนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งจุด นี่ครับก็เป็นระบบน้ำหยดนะฮะ น้ำก็ไหลมานะครับ ปื๊บปื๊บมาตามสายนี่ฮะสายออกซิเจน แล้วก็มานี่ฮะนี่ หยดตรงนี้ เห็นไหม หยด แมะแมะ ส่วนอัตราความเร็วในการหยดก็แล้วแต่เราเลยนะครับด้วยอยากให้หยดมากหยดน้อยก็ปรับเอาตรง หัวหมุนเมื่อกี้นะฮะที่หมุนๆนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนถังที่สองฮะ ก็นี่ฮะ วางไว้นะครับแล้วก็มันหยดลงนะฮะ นี่ หยดลง ก็จะสามารถให้ความชุ่มชื้นกับพวก ต้นไม้ที่ต้องพวกมอสอะไรเงี้ยฮะ พอดีต้นไม้พวกนี้มันจะต้องการความชุ่มชื้น ก็หยดลงมานะไหลมาแล้วโดนหินก้อนนี้นี่ หยดมานี่เปียกใช่ไหม ก้อนนี้ก็จะโดนนะฮะมีความชื้นนะครับ อ่าก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ถังน้ำหยดนะครับ ด้วยงบน่าจะศูนย์บาทเลยนะฮะเพราะว่าผมมีทุกอย่างครบนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะครับก็ เอาจริงๆก็ไม่แพงนะครับ อ่าหัว หัวปรับออกซิเจนเนี่ยมันอันละห้าบาทเอง ห้าบาทแล้วก็สายก็ ไม่แน่ใจนะไม่ไม่แพงครับเมตรหนึ่งก็ สิบยี่สิบมั้งเนี่ยสายออกซิเจนนะฮะ ก็ไปหาซื้อตามร้านอุปกรณ์ อะไรนะอุปกรณ์ปลาอืมปลาต่างๆปลาสวยงามนะฮะปลาทองปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยฮะก็เอามาทำนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย